อันนี้ห่อข้าวต้มญวนนะคะอันนี้ห่อข้าวต้มญวนค่ะเครื่องปรุงก็จะมีหอมหอมต้น หอมแดง มีหมู
มีผู้ใดว่าดอก
มีหมูหมูหมูนี่เราหมักก่อนไหมคะ หมู
หมักจ้าปรุงก่อน
หมักด้วยพริกไทยไหมพริกไทยแล้วอะไรอีกคะ
ใช่
พริกไทยรสดีปรุงรสเหมือนเราจะทอด
จานเขาใส่
ปรุงรสเหมือนเราจะทอดหมูหมักหมูหมักนะคะ แล้วก็ถั่ว
ที่เราทอด
ถั่วนึ่งถั่ว ถั่วเขียวนึ่งนะคะ อืม อันนี้กำลังห่อ
มักทั้งยาวทั้งไง
อันนี้เป็นกลางคืนก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
งามแล้วแล้วนั่นล่ะ
ตามถั่วนะคะ ต้องได้มาตรฐานพอดิบพอดีพอคำนะคะ
แต่ของไผเป็นของไผมันละคือกันไปเบิด
สวยงามสามารถทำ
เอามันก็คือกัน
เป็นโอท็อปหมู่บ้านได้เลย
กลมกลืนกันอยู่ได้ล่ะ
รวมแรงร่วมใจทุกคนห่อเก่งเลยค่ะ
แต่จิมีนั่น ใหญ่ๆเป๋ๆเนี่ยของข่อย
สวยงามหมดแล้วค่ะ
ว่าแต่
เจ๊ปุ๋ยกีบกีบได้ไป เออ นั่นละนั่นละจัด
ว่าจิล่องว่าจิล่องหัดจีบคือเจ้า
เออ นั่นละโอเค โอเค
ว่าแม่ยายเมื่อยข่อยจะไปกินเขาวไปคอยกดกดดันตะกอนข่อยหิวเขาวแล้ว
ยกเขาแล้วผู้เดียว
จะแม่วันสีดา
ถ้าเป็นย่ำแล้วจังสินี่
นั่นแล้ว
ถ้าเป็นอัน
จนใกล้สิเฮ็ดก็แล้วมันจะหนี้สิว่า
น่ากินมากค่ะฝีมือ
ไม่ตอกว่าหามาแข็งเนาะ
เว้าหยอกอีแม่ซื่นนี่ล่ะ
ตองตอง
ข้าวต้มญวนข้าวต้มข้าวต้มหมูนะคะ อร่อยอร่อย
รสชาติ.